สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้ผมพาทุกคนมาที่บ่อเกลือนะครับบ่อเกลือสินเทานะครับอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ทุกคนว่ามีอะไรบ้างครับเดี๋ยวตามผมไปนะครับ ทุกคน ไปเดี๋ยวไปดูกันครับ เข้าไปดูด้านในกัน เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันนะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณด้านใน ของบ่อเกลือโบราณนะครับ นี่กันนี้ก็จะมีเกลือจำหน่ายนะครับ นี่จะเป็นเกลือโบราณนะครับ นี่จุดบริเวณตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น บ่อเกลือนะครับในทุกคนจุดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ ทุกคนดูนะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นบ่อเกลือนะครับ จุดบริเวณนี้นะครับจะเป็นบ่อเกลือครับทุกคน ประวัติของบ่อเกลือที่นี่นะครับเขาบอกว่าเป็นบ่อเกลือเจ้าที่อยู่บนเขานะครับ ที่อยู่บนภูเขาที่มีแห่งเดียวในโลกนะครับ อัศจรรย์มากครับทุกคน นี่นะครับ เป็นบ่อเกลือที่นี่นะครับ บ่อเกลือโบราณนะครับ อยู่อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านนะครับ ทุกคน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูด้านในบ่อนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวตามมาดูนะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูในบ่อนะครับ อันนี้เป็นบ่อเกลือนะครับ ที่เขาขุดขึ้นมานะครับ ทุกคน อันนี้นะครับ ที่เขาบอกว่าเป็นบ่อเกลือนะครับ ทุกคน เป็นบ่อเกลือโบราณครับ นี่อันนี้ก็จะเป็น
รถตู้จะวนมารับเองนะคะไม่ต้อง
บริเวณรอบๆบ่อเกลือนะครับ ทุกคน นี่ก็จะเป็นส่วนมากก็จะเป็นขายผลิตภัณฑ์ของเกลือนะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของเกลือนะครับ ด้านรอบๆเนี่ยครับ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของเกลือเกือบทั้งหมดนะครับ ทุกคน นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของเกลือทั้งหมดเลยนะครับ ให้ทุกคนดูนะครับ อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของเกลือนะครับ ทุกคน อ๋อ นี่น่าจะเป็นเกลือที่เขาแปรรูปแล้วนะครับ ทุกคน นี่เป็นเกลือนะครับ เกลือเกี่ยวกับความสวยความงามนะครับ ทุกคน นี่เดี๋ยวทุกคนได้เกลือนะครับ ดูนะครับนี่ เป็นเกลือเกี่ยวกับ ความสวยความงามนะครับ ทุกคน นี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของเกลือนะครับ ส่วนมากในนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูด้านในตรงที่เป็นสะพานที่แม่น้ำตรงนู้นนะครับ ทุกคน วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนู่นบริเวณด้านในนู้น เขากำลังทำอยู่นะครับทุกคน น่าจะข้ามไปไม่ได้ครับ สะพานตรงนี้ครับ เนี่ยด้านนี้เป็นสะพานครับ น่าจะข้ามไปไม่ได้ครับ แต่กำลังซ่อมแซมอยู่นะครับทุกคน ด้านซ้ายผมนี่ก็จะเป็น ที่สำหรับต้มเกลือนะครับเนี่ยด้านนี้นะครับเป็นที่สำหรับต้มเกลือก็นำน้ำจากบ่อเกลือนี้นะครับบ่อเกลือด้านนี้มานะครับทุกคนแล้วก็นำมาต้มในนี้นะครับในด้านในนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปดูด้านในครับทุกคน ด้านนี้ครับ นี่ครับ อันนี้พี่เขาอนุญาตให้เข้ามา ถ่ายทำนะครับถ่ายได้นะครับอันนี้ก็เป็นเกลือเนี่ยที่เขาต้มนะครับ นี่ลักษณะการต้มจะเป็นอย่างนี้นะครับทุกคน นี่นะครับ เกลือสินเทา นี่นะครับ นี่เป็นกรรมวิธีการผลิต ของชุมชนที่นี่ครับ นี่นะครับนี่ก็เป็นอุปกรณ์ต่างๆนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็เป็นกรรมวิธีการผลิตนะครับให้ทุกคนได้ดูนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นที่เก็บเกลือแล้วนะครับทุกคน นี่ก็จะเป็นห้องสำหรับ เก็บเกลือไว้นะครับนี่หลังจากที่นี่ตรงนี้นะครับหลังจากที่ต้มมาแล้วครับทุกคน ก็จะมาเก็บไว้ตรงนี้นะครับ เก็บเกลือไว้ตรงนี้ครับ นี่นะครับ นี่ให้ทุกคนดูหม้อต้มเกลือครับทุกคน อันนี้เป็นกรรมวิธีการผลิตทำอะไรครับเนี่ยนำ อ๋อทำเป็นที่ตักใช่ไหมครับ ขออนุญาตถามนะครับประวัติมันยังไงครับมันเป็นมาของบ่อเกลือที่เนี่ยครับ ประวัติคร่าวๆครับ
ประวัติบ่อเกลือเหรอคะ
ของบ่อเกลือที่เนี่ย ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวฟังน้าเขาจะอธิบายให้ฟังนะครับทุกคน
มันก็
ครับ
ตอนขั้นแรกก็ตักน้ำใส่ตุ่ม
ครับ
สาวใส่ตุ่มแล้วก็ไหลมาตามท่อไงมาพักไว้ตรงนี้ แล้วก็ตักมาต้ม
อ๋อนั่นคือขั้นตอนใช่ไหมครับ
ขั้นตอน
แล้วบ่อนี่มันเป็น
บ่อน้ำเค็มครับ
ธรรมชาติที่เป็นบ่อน้ำเค็มเหรอครับ
บ่อน้ำเค็ม
อ๋อเป็นธรรมชาติเกิดขึ้นมาเองใช่ไหมครับโอ
เกือ้บพันปีแล้วครับ800 กว่าปีแล้วครับ
800 กว่าปีนะครับทุกคน นะเขาบอกประวัติความเป็นมาของบ่อเกลือที่นี่ครับ
ใครจะมาก็ให้มาซื้อร้านชื่ออะไรก็บอกว่าที่โฆษณาไปเลย
อันนี้เดี๋ยวดูนะเขาทำนะครับ เนี่ยวิธีการ ทำอุปกรณ์สำหรับการไปตักเกลือนะครับทุกคน โอเคขอบคุณน้ามากนะครับที่ให้ความรู้ครับทุกคน น้าเขาบอกเมื่อสักครู่นะครับน้าที่นั่งอยู่ตรงนู้นเขาบอกว่าให้ชิมเกลือได้เดี๋ยวผมลองชิมดูหน่อยนะ ไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงครับทุกคน นี่นะครับ เดี๋ยวลองชิมดูฮะนี่ฮะ เกลือครับ ก็เค็มนะทุกคน เค็มอยู่ เค็มครับเค็ม เกลือครับทุกคน นี่นะครับ จุดตรงนี้ก็จะเป็นที่จุดที่เขาเอามาใส่ถุงชั่งกิโลเพื่อที่จะจำหน่ายนะครับเนี่ยนี่อันนี้ก็เป็น เหมือนเป็นที่บ่อเก็บนะครับ เป็นบ่อเก็บเกลือเพื่อที่จะใส่ถุงนะครับ แพ็คใส่ถุงแล้วก็ชั่งตาชั่ง เพื่อที่จะเอามาจำหน่ายนี่ครับด้านหน้าร้านตรงนี้นะครับ เนี่ยครับทุกคน เพื่อจะจำหน่ายลูกค้าตรงนี้นะครับเนี่ยเป็นเกลือถุงตรงนี้นะครับเนี่ยปะ โอเคนะครับ ทุกคนนี่ก็เป็นความรู้ เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับประวัติ และความเป็นมาของบ่อเกลือที่นี่นะครับ เดี๋ยวทุกคนดูผลิตภัณฑ์นะครับนี่นะครับ ที่ป้าเขาออกมาขายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกลือนะครับ เกลือสำหรับแช่ตัวแช่เท้านะครับ ถุงละ50 บาทครับ อันนี้ก็จะเป็นเกลือบริโภคนะครับ ราคาก็ 20 บาทครับถุงละ20 บาทนี่นะครับเกลือบริโภคครับ
อยากมาซื้อเกลือบริโภคกันดีกว่าไหมเกลือแกง
สำหรับคลิปนี้ก็ ต้องลาทุกคนก่อนแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ จะไปที่ไหนนะคอยติดตามครับทุกคน โชคดีครับ